ปลาลงหม้อเลย แล้วไม่ต้องคนละกวนเอะให้จุ่มน้ำแกงนิดหน่อยพอสำหรับน้ำแกงส้มลุงหรอยก็เป็นน้ำแกงส้มอากึ่งสำเร็จรูปใส่แค่น้ำอย่างเดียวแค่นี้แหละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเข้าครัวกับลุงหรอยกัน เป็นปลานวลจันทร์กับน้ำแกงหนึ่งซองนี่นี่นี่ ใส่ลงไปในหม้อหยดน้ำแกงตาลุงหรอยลงในกระทะอ่าใส่น้ำลงไปต่อไปเปิดแก๊สเรียบร้อยเร่งไฟเต็มที่ไปเลยร้อยให้ให้กับลุงหรอยครับใส่หัวมันลงไปก่อนเพราะหัวมันยังดิบตอนนี้น้ำแกงเดือดเต็มที่นี่แหละครับมันง่ายๆเราใช้น้ำแกงลุงหรอยเนี่ยใส่ลงไปเลยใส่ลงไปหมด นะให้พอน้ำแกงท่วม นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับลงไปในถ้วยโอ้โหควันขโมงอุบงเช้าเลยหัวมันหลาเนี่ยอร่อยบอกให้ใครไม่รู้ชมคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามสนับสนุนคลิปโดยน้ำแกงส้มลุงหรอยรอยคูดโปรดักต์ถนนสนามบินหาดใหญ่ครับผม